สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนนท์นะครับวันนี้น้องมิกไปวิไลนะครับคุณผู้ชมไม่ได้มากินด้วยกันนะครับแล้ววันนี้ผมกับน้องนะฮะจะชวนทุกคนมากิน
บาร์บีคิว
เป็นหม่าล่าบาร์บีคิวนะครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามากินกันเลย
อาหารผู้ดีฝรั่งนั่นน่ะ
ลองแต่เรา
ใช่ เราบ้านๆไง
อุ้ยมดแดงกัด
<laughs> ไก่เหรอพี่เกมหรือว่าหมู
<laughs> มีทั้งไก่ทั้งหมูครับผมมี2อย่างเลยอย่างละ15ไม้นะครับ
นี่คือไม้เดียวนี่คือสารอาหารพร้อม
อ่ะฮะ
มีทั้งผักมีทั้งผลไม้มีทั้งเนื้อ
ใช่แล้ว
มะเขือเทศหวาน
มันเป็นมะเขือเทศราชินี
ใช่
อร่อยอยู่แล้ว น้ำเม้งยังไม่กลับมาจากวิไลเลยทุกคน อดกินเลย
ผมก็ไปฉีดวัคซีนมาเนี่ยเพลียมากเลย
<laughs> เป็นไงบ้าง
อยากหลับ
อยากหลับ
<laughs> หลับไปแล้วตื่นนึง
เมื่อกี้ผมโทรไปยังไม่ตื่นเลยทุกคน
หัวถึงหมอนปุ๊บผมนอนเลย
หลับไปเพลียใช่ไหม
เพลียมาก
ของอะไรไฟเซอร์
เฟเซอร์ครับ
เดี๋ยวดูนนท์ว่า คืนนี้จะไข้หรือเปล่าถ้าคืนนี้ไข้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูใจกัน
มีไข้ไหม <laughs> ทำเหมือนผมจะตายอ่ะ <laughs> ไม่ไข้หรอก
<laughs>
มันอาจจะแค่เพลียเฉย
ใครจะไปรู้
<laughs> ดูใจเลยอ่ะ
มดแดงเยอะจังเลย
<laughs> วิสกิลเป็ดยังไง
เผ็ดที่ไหนยังไม่ค่อยเผ็ด
ยังไม่ได้กินนะ
อ๋อพริกนี่เหรออ๋อนึกว่าพริกหม่าล่า
<laughs> ใช่ <coughs> แสบคอเลย ไม้ใหญ่มากน้ำไข่งี้ขาดทุนเนี่ยพี่เกม
ทำไม
ไม้ใหญ่อ่ะ
ก็มา10 บาท เผ็ดจริงๆ ทุกคนเผ็ดลงคอเลยอะ แต่น้ำซอสของเราไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่แต่ก็ยังได้ของหม่าล่า
หวานหวานพอดี
มดทำไมเยอะจังอะ <laughs> มดแดง
มดแดง
หม่าล่าตอดลิ้นแบบ ชาๆนิดนึงนะครับอย่างเงี้ยอร่อย
แต่ เข้ากับบาร์บีคิวเลย
เข้าเนาะ
อร่อยใช่ ก็เลย
มดแดงเต็มเลย
<laughs> ผมกินบาร์บีคิวเนี่ยมีปัญหาอย่าง <laughs> ปากมันจะเลอะ เพราะว่าไม้มันยาวแล้วแบบ
เหรอ
ข้าวอย่างเงี้ยแล้วซอสมันติด
อันนี้ไก่ อยู่ฝั่งนี้อันนั้น
น่าจะหมู
มาครับทุกคนกินด้วยกันครับผม
ชุ่มฉ่ำเลย นั่นแหละแบบนี้เลยแบบนี้เลย
ไม่ต้องเช็ดเนาะปล่อยให้มันเปื้อนมาเลยครับทุกคน
โอเค มะเขือเทศ
อร่อย
ไหนคิดว่าจะแข่งแล้วเนี่ย
แข่งเดี๋ยวน้องแพ้
ว้าใครกันแน่แพ้
น้องไม่เต็มร้อยอ่ะเดี๋ยวน้องแพ้ขึ้นมาแล้วจะเสียใจ
มันเต็มร้อยเต็มร้อยอยู่
<laughs>
ยังปกติอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่แน่ <laughs> อาจจะเป็นไข้หรืออะไร
ได้กลิ่นหอมของหม่าล่าอร่อยมาก เนาะ
มันออกแบบหวานๆนะซอส
ก็เผ็ดด้วยพี่เอาน้ำตาลใส่ดิ ตอนเราทำอ่ะทุกคนเราก็ ชอบแบบไหนเราก็ใส่แบบนั้นเนาะเราชอบหวานหน่อยเราก็ใส่น้ำตาลเยอะหน่อยนะครับมันก็จะออกมาเป็นรสชาติที่ถูกปากเรานะครับผม
ถ้าไปซื้อกินเองอ่ะมันแบบไม่ค่อยอร่อย เจ็ดได้
ฮะ
<laughs> เจ็ดเด้อ
ทำไมอ่ะแล้วมันเช็ดไปแล้วมันลามไปที่อื่นเหรอ
ไอ้ค่อยปาดดิ
ตัวเองก็เช็ดเถอะรอบปากมัน
<laughs>
หรือเอาผ้าขี้ริ้วนี่เช็ดไป
ไม่อ่ะ ลากินเหลวดู ไม่กินพริกได้ไหมพี่เกมมันเผ็ดอ่ะ เผ็ดมากเลยอ่ะ
แล้วแต่ เจ้านี้อร่อยเขาหมักหมูหมักไก่ได้แบบนุ่มมากทุกคน พริกเผ็ดมากแล้วครับเราก็ดึงพริกออก
ใช่ต้องดึงออก
อร่อยครับ
แซ่บขนาด <laughs> ตื่นเลยอะพริกอะ พริกชี้ฟ้า
น่าจะชี้ลงดินนะพี่ว่า
อ๋อชี้ตรงนี้โอเค
ไม่ได้ชี้ฟ้าหรอก
<laughs> มุกอะไรอ่ะพี่เกม
<laughs>
<laughs> มุกอะไร
มุกโดนตบ
<laughs>
เล่นกลางวงนี่โดนตบแล้ว
แล้วไม่มีใครกล้าตบพี่เกมหรอก
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่ยอมบอก <laughs> ซอสอยู่ข้างล่างหมดเลยพี่เกมโอ้ย
นี่ จำเลย ไก่อร่อยอ่ะ
นี่ต้อง เอามันมาปั่น
ไก่นุ่มดี
หมูอร่อยนะมัน
หมูก็อร่อยถ้าฟันดี พี่โดนนี่ไงเมื่อคืนพูดเยอะ ไปพูดเยอะไปนิดนึงนะครับคุณผู้ชมก็เลยเหล็กมันเลยแบบขูดรอบปากเลย ก็เลยทำให้เคี้ยวกินยาก
นั่นแหละอร่อย
แต่อร่อยมากเลยนะทุกคนดูดิ
ซอสแบบเนี้ยซอสเยอะมันจะอร่อยถ้าซอสไม่เยอะมันจะแบบไม่ถึงเครื่อง
ใช่แล้ว เด็ดเอาไม่ให้มันเปื้อน
รูดเอาก็ได้
ไก่นุ่มมากเลยอ่ะ
<laughs> โอ้ไหวครับพี่ <laughs>
พริกเผ็ดมากพริกหม่าล่าด้วยครับ
ลิ้นชาเลย
นี่ เอาคนละ10ไม้นะ
มันกินยาก
เอาคนละ10ไม้นะ มิกไม่อยู่
10 ไม้เลยเหรอ
10ไม้
<laughs> พี่เกมเลี้ยงดีคุณผู้ชมมันหน้าผมก็จะตัวปูดละ <laughs>
ให้อ้วนเถอะ
เกิดแบบผมตัวใหญ่กว่าพี่เกมขึ้นมาทำไง พี่เกมเตี้ยเลยนะ
ไม่เป็นไร
<laughs>
ก็ต่อไปพี่แก่ลงแก่ลง
อ๋อ ผมก็โตขึ้นแล้วก็หล่อขึ้น
มันหล่อขึ้น
<laughs> ใช่ถูกต้อง
เพราะยังไงเราก็แก่ลงแก่ลงอยู่แล้วไม่ทันเด็ก
<laughs>
เด็กก็ต้องโตขึ้นโตขึ้นนะครับผม แต่บางอย่าง
คิดว่าพี่เกมจะหนุ่มขึ้นอย่างนี้ <laughs>
นี่ไก่ กินแล้วยังไก่อะ
เห็นแล้ว
อร่อยนะ
บาร์บีคิวนี่มันเป็นอาหารของคนยุโรปนะพี่เกม
จริงไหม
ใช่ แต่ว่าที่ต่างประเทศอาจจะไม่มีสับปะรด
ที่ไหนมันก็มีสับปะรดทั้งนั้นอะ
เขาอาจจะใส่ผลไม้อย่างอื่น
อะไรทุเรียน
<laughs> ทุเรียน
ก็ของชอบอ่ะ
อาจจะเป็นผลไม้อย่างอื่นที่มันหวาน
ถ้าเป็นพี่พี่เอาทุเรียนมาใส่แล้วเนี่ยทุเรียนแบบกรอบนอกนุ่มในอ่ะ
ลองดูไหมล่ะ <laughs> มันเอาเผลทุเรียนมาใส่บาร์บีคิวแล้ว
อ๋อ อ้าว มันจำกัดไว้เหรอว่าจะต้องใส่อะไรอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เราอยากกินอะไรเราก็ใส่นั้นดิ
บาร์บีคิว หมู
ไก่ดีกว่า เอาให้อิ่ม กินให้นอนหลับ
7 ไม้แล้ว <laughs> 7 ไม้แล้ว10 ไม้เหรอ
ไหวไหมอ่ะ
ถ้าชิว
เขาบอกเอาให้อิ่มอ่ะกี่ไม้ก็แล้วแต่
ๆโอเค
12 13ก็ได้20ก็ได้เอาไปเลย
จะทายผมเหรอ
หมูอ้วนไม่มาด้วยวันนี้หมูอ้วนไม่มาอดเลย
หมูวัง
หมูอ้วนอ่ะ เมื่อวานก็ไปเล่นน้ำ หมูอ้วนโดดน้ำตุ่ม
มันเป็นชั้นเลยคุณผู้ชม
ลอยนะครับผม
ลอยพี่บิ๊กลอย
มันลอย
คือแบบไม่ต้องว่ายน้ำอ่ะมันแบบลอยเลย แบบ
ไข่ข้าวหมักนุ่มดีจัง
ไก่ก็อร่อยไม่ให้มันอร่อยแต่ว่า ผมชอบกินหมูมากกว่า
อิ่มพี่แบบเหมือนจะอิ่มแล้วนะ
แต่ผมยัดเข้า ยัดเรื่อยๆ
แล้วครับบายนั่นแหละกินเข้าไปจะได้อ้วน ตอนนี้ผอมเกินนะครับคุณผู้ชม จับเอวเท่านี้เอว
ก็ผมตัวเล็กไง
29
แต่น้ำหนักขึ้นนะ ขึ้นอยู่
แต่ดีที่สูงนะครับสูงกว่าผมไปเป็น10 เซนแล้ว
<laughs>
เอาเลยอีก10ไม้อีก1ไม้เป็น10
แน่นจริงๆ
เอา อย่ายอมอย่ายอม ยอมได้ไง
อย่าเข่นบอก
อย่ายอมได้ไง นุ่มเกิน
ชอบซอสมากเลยอ่ะ หวานๆเปรี้ยวๆ
ฝีมือไหม
ตอนเป็นทหารพี่เกมทำอาหารไหม
ครับ
มันเชฟเหรอ
เคยไปอยู่โรงเลี้ยงนะครับผม เขาก็มีเวรที่ไปเปลี่ยนไปอยู่โรงเลี้ยงแล้วก็ทำกับข้าวให้ทหารกินทั้งค่ายโอ้เอามือ ดูดิ
ไม่ไหวปากมันจะเปื้อนไม่ได้
ก็หักไม้เหมือนพี่สิ
เดี๋ยวมันไม่หล่อ
ขี้เกียจ
<laughs> พูดเล่น
ขี้เกียจ
พูดเล่น
ขี้เกียจ
หวานมากสับปะรด
ใช่แล้ว เนื้อก็นุ่มสับปะรดก็หวานนะครับซอสก็อร่อยแซ่บ
แซ่บ
นะครับคุณผู้ชมนะอิ่มหรือยังอิ่มแล้วก็ขอตัวลาคุณผู้ชมก่อนเนาะ วันนี้ก็ชวนทุกคนนะครับมากินหม่าล่าบาร์บีคิวด้วยกันนะครับผมมีทั้งหมด30ไม้แล้วก็เขาแถมอีก2ไม้นะครับ
รู้ไหมคะใจดี
ฮะคนอ้วนก็ไม่มานะครับถ้าคนอ้วนมาก็น่าจะหมดนะครับคุณผู้ชมนะวันนี้ก็เดี๋ยวเก็บไว้กินกันต่อนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมกับน้องนะคะก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับได้พบเจอกับผมและน้องๆในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม
พอดีอ่ะ สวัสดีครับ
เอาอีกไหม